สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวมเลขเด็ดซันนี่ยูโฟ เลขเด็ด หนึ่งทับแปดทับหกห้า ซันนี่ยูโฟ ขนลุกเข้าฝันมาเป็นกลิ่น รวมเลขเด็ดงวดนี้ เลขเด็ด หนึ่งทับแปดทับหกห้า งวดนี้ซันนี่ยูโฟเข้าฝันเพื่อน ทั้งก่อน หลังเสียชีวิต แถมมาเป็นกลิ่น คาดมาขอบคุณที่ช่วยเหลืองานศพ รวมเลขเด็ด เลขวันเกิด เลขอายุ วันเสียชีวิต เลขรถเคลื่อนศพที่นี่ เป็นไปอย่างโศกเศร้าสำหรับการจากไปของซันนี่ยูโฟหรือยานนวรุตสุทธวาสอดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ยูโฟในยุค เก้าสิบ วัย ห้าสิบ ปีที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวไทรอยด์กำเริบ โดยแพทย์ระบุระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว คือสาเหตุการเสียชีวิต เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกห้า เวลาโดยประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีที่คอนโดส่วนตัว โดยพิธีบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิธรรม จัดขึ้นที่วัดเหล่าพระรามสอง ซึ่งมีคนในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมากอาทิ รองข้อมูลคดี ท็อปไทย นิกยูโฟ เคนยูโฟ โยโกะทาคาโน่ แก้วกวินาสุวรรณประทีป ฮันนี่พัฒสอนบุญเกียรติ ยาวอยุธยา มัมราโคนิก โกธีรศักดิ์พันธุจริยา มาอัสมากหา จอทิสเกิร์ต ยุ้ยปัทมวันข้อมูลคดี สุกัญญามิเกล ปิงปองสแกวัน ยงใจยุทธ ร่วมไว้อาลัย รวมไปถึงนันทิดาแก้วบัวสายที่มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยก่อนพิธีฌาปนกิจเริ่มขึ้นแฟนคลับได้ร้องเพลงคิดถึงเธอของวงยูโฟ ต่อด้วยการแสดงรำมโนราบูชายัน จากนั้นตู่นันทิดาร้องเพลง Daddy's Home อาลัยน้องรักคนสนิทด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ทั้งนี้เพื่อนๆของซันนี่ยูโฟบอกว่าซันนี่ได้มาหาและเข้าฝันทั้งก่อนและหลังการเสียชีวิต ในส่วนของเคนมาเข้าฝันหลังไม่ได้เจอกันมาสองปีกว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนเขาเสีย เลยคิดว่าจิตณตอนนั้นของเขาอยากเจออยากให้ช่วยหรือเปล่า เสียใจที่วันนั้นไม่ได้คิดอะไร นึกว่าแค่ฝันถึงเฉยๆ พอรู้ข่าวก็ตกใจมากๆ โดยก็เสริมว่าก่อนเสียชีวิตเขาเข้าฝันหลายคน ตู่นันทิดาก็หนึ่งในนั้นและยังมีจอยด้วย ที่ปกติไม่เคยได้ติดต่อกันเท่าไหร่ แต่อยู่ๆ สองถึงสาม วันก่อนเสียชีวิต ก็นึกถึงมากๆ พอทราบข่าวก็ตกใจ และระหว่างการทำการ์ดกำหนดการก็ได้กลิ่น เลยคิดว่าพี่มาหาแล้ว คงจะมาขอบคุณที่ช่วยเหลืองานศพ สุดท้ายก็บอกมีมาเข้าฝันวันที่สามหลังเสียมาแบบร่าเริง เลยคิดว่าจากไปอย่างมีความสุข สำหรับซันนี่ยูโฟหรือยานวรุตสุทธิวาท อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์ยูโฟในยุค เก้าสิบ เกิดวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหนึ่งห้า ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปีเสียชีวิตในคอนโด เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศสองห้าหกห้า เวลาโดยประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาที ส่วนรถเคลื่อนศพซันนี่ยูโฟคือเลข ห้าเจ็ดเจ็ดหก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ